โอเค สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับช่อง AuuAndT ต้องบอกเลยว่า แม่ไม่ได้เจอเหตุการณ์อย่างนี้มานานนะครับ หลังจากที่เราเนี่ยได้ดู Mask Rider Zeztz ตอนแรกนะครับทำให้ผมแอดอูนี่ต้องแบบคุยกันว่าต้องรีบมาทำอย่างด่วนเลยนะครับสำหรับ Mask Rider Zeztz ตอนแรก ดูเสร็จแล้วมาคุย เป็นไงบ้างครับสำหรับแอดอู
ครับก็มันเปิดเรื่องน่าสนใจดีนะเพราะว่ามันจะเล่นเกี่ยวกับเรื่องความฝันอะไรเงี้ยแล้วผมชอบตรงที่แบบ มันคล้ายๆหนังเรื่องอะไรสักเรื่องที่แบบในความฝันเนี่ยมันสามารถตุยคนได้อะเออเฟดดี้เปล่า
Inception ว่ะไม่เหรอเออเฟรดดี้คูเกอร์ใช่เฟรดดี้คูเกอร์ใช่
เออ เออ
ผมนึกถึง Inception
มันจะมีแบบ เออนั่นแหละมันจะมีแบบเอออะไรประมาณนั้นประมาณนั้นน่าสนใจดีแล้วผมว่า
อืม
พวกแบบปริศนามันก็ดูแบบเออน่าสนใจนะแบบมีการแบบมีหน่วยตำรวจอะไรแบบเนี้ยว่าแบบเฮ้ยมันเกิดเหตุการณ์อะไรนี้อะไรเงี้ยการสืบสวนอ่ะเออมันน่าสนใจดี
ใช่
ประมาณนั้นแบบสั้น
คือ ใช่ ส่วนความรู้สึกของผมต้องบอกว่าผมไม่ได้รู้สึกขนลุกกับ Mask Rider ตอนแรกแบบเนี้ยมานานละ แต่ว่าความรู้สึกใกล้เคียงก็จะมีแบบว่าเอาพูดถึงยุคเลวะเนาะก็จะมีกิสกับกาบุ กิสกาบุที่ผมรู้สึกว่าทำให้กราฟของไรเดอร์เนี่ยพุ่งขึ้น แต่ยิ่งพอมาเป็นเซตเนี่ยตอนที่1ตอนล่าสุดเนี่ยผมว่ามันยิ่งพุ่งกราฟขึ้นไปอีกอย่างมหาศาลเลย เพราะว่ากลิ่นอายหลายๆอย่างตอนเนี้ยมันค่อนข้างที่จะผมใช้คำว่าเจ๋งแล้วกัน ย่อยง่ายว่าเจ๋ง
ๆอืม
คือมันจะมี feel เหมือน หนังจารกรรมสายลับอะไรอย่างเงี้ยรวมถึง CG ที่เขาใช้ในตอนแรกก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเป็น mood tone ที่โคตรเหมือน steampunk อ่ะไอ้ steampunk เขาดีครับเป็น
อืม
cyberpunk เนาะ
อืม
มันจะแบบมีความ เท่อะเพราะตอนแรกพระเอกก็เปิดมาด้วย look character แบบเขาแทนตัวเองว่าเป็น agent
อ่า
agent ขององค์กรที่เขาใช้ชื่อว่าโค้ด มี code name ตัวเองด้วยว่าฉันคือ number seven อะไรอย่างเงี้ยโดยชื่อของพระเอกของเรื่องเซตนี้ก็คือ โยซุรุบาคุนะครับผม
อืม
ซึ่งเขาก็เป็น หนุ่มที่เขาพยายามจะหางานอยู่ณตอนนี้นะแต่ตอนนี้เขายังตกงานนะแต่ว่าเขามีปณิธานว่าอยากจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับการช่วยคน
อืม ใช่ใช่
แต่ปัญหาคือ เขามีน้องสาวเนาะเขาพักอยู่กับน้องสาวซึ่งตัวน้องสาวเนี่ยรู้สึกว่าจะชื่อคุณมินามิมั้ง
อืม
ซึ่งน้องสาวเขา ไม่ค่อยโอเคเนาะกับการที่แบบพี่จะทำงานเกี่ยวกับการช่วยคนน่ะซึ่งตอนที่เขาพูดกันน่ะสองคนที่เป็น scene talk อะผมว่าตัวมินามิแกมีพิรุธบางอย่างที่แบบว่าอยู่ๆแกก็พูดแบบว่าแบบเอ้ยพี่ไม่ควรจะพูดแบบนี้นะเรื่องช่วยคนน่ะเพราะว่าที่ผ่านมาชีวิตพี่นี่คือแบบทุกคือน้องสาวใช้คำว่าแบบทุกวันนี้มีชีวิตอยู่ได้นี่คือมันดีมากแล้วอะแบบเอ้ยแต่เรื่องนี้มันเป็นเรื่องจริงนะไม่ใช่
อืม อืม
เรื่องพูดเล่นๆเนี่ย
ใช่ใช่ใช่เออ แต่พอเขาพูดเถอะไหนๆก่อนจะไปเข้าเรื่องนี้แล้วผมว่าฉากเปิดมันก็ทำมาดีนะที่มันแบบเป็นแบบ agent อ่ะเออแล้วแบบ
ใช
ตอน่ที่แบบมันมีผนังถล่มอะไรแบบนี้มันจะมีแบบเป็นเครดิตผู้สร้างอะไรแบบเนี้ยเออผมว่ามันดู
เออ
create ดีแล้วแบบ
ใช่ในตอนที่นะแบบนอกจากผนังก็มีคือไอ้ตอนที่มันขึ้นเครดิตเป็นการเขาเรียกว่าตอนเป็นฉากที่ตัวร้ายมันยิงกระสุนขึ้นไปเนาะแล้วกระสุนมันก็แบบ
อืม
เรียงกลายเป็นตัวอักษรอ่ะหรือแม้แต่ตอนที่มีการต่อสู้กันแรกๆอ่ะที่เปิดฉากอ่ะมันจะมีแบบว่าเครดิตขึ้นตรงกระสุนอ่ะ
อืม
ผมว่ามันจะคล้ายๆ พวกซีนแบบเนี้ยในหนังเปิดคนหนังสายลับหรือไม่ก็ถ้ารุ่นใหม่หน่อยก็นี่เลย เดดพูลแอนด์วูล์ฟเวอรีนอ่ะ
อ่าใช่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 อย่างสไตล์นั้นสไตล์นั้น
ประมาณนั้นอ่ะ ใช่ใช่ซึ่งมันเจ๋งมากผมว่าคิวบูทำดีนะในตอนนั้นอ่ะเออดูดี
แล้ว อืม เออเออ ผมว่าไอฉากยิงปืนอะตอนเห็นครั้งแรกก็นึกว่าเอ้ยใช้ปืนจริงเลยเหรอโอ้โหเพราะเสียงมันแบบ
ใช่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 
เสียงมันแน่นมากเลยนะเสียงปืนมันอะ
แน่นมากแบบคือผมตกใจเลยว่าหูยแบบเอ้ยโตเอะเขาอย่างนี้คือเมื่อก่อนอ่ะมันก็ยังพอมีนะอย่างรุ่นคูกามีการเอาปืนจริงเข้ามาในฉากแต่ว่าพอยุคสมัยมันเริ่มเปลี่ยนไปอ่ะเนาะแบบว่าไอ้ปืนจริงพวกเนี้ยกับหนังแบบโทคุที่มันอารมณ์แบบจะเป็นให้เด็กดูอ่ะเขาจะค่อนข้างจะซีเรียสเรื่องพวกปืนผาหน้าไม้พวกเนี้ย
อืม อืม อืม
แต่กับเซตมันกลับเอามาฉายโชว์แบบให้เห็นตรงๆเลยว่าแบบไม่มีเซนไม่มีการดัดแปลงนะคือแบบเป็นดีไซน์แบบปืนแท้ดุ้นๆอ่ะด้านดำๆเลย
อืม ใช่ใช่
ทำให้ผมกับแอดอูเนี่ยค่อนข้างจะตกใจว่าเฮ้ยครั้งนี้ตัวเอกแกเล่นอย่างนี้เลยเหรอแต่ว่ามันจะมีอยู่ฉากหนึ่งนะครับที่ทำให้ผมรู้สึกว่าอ๋อมันใช้วิธีนี้นี่เองนั่นคือมันจะมีฉากหนึ่งที่ซูมไม่เห็นเลยว่ากระสุนที่พระเอกมันใช้เป็นกระสุนยาง
อ่าใช่ใช่ใช่เป็นกระสุนแบบ
แต่ที่
แรงดัน
แอดอูบอกครับถึงมันจะยางแต่มันแน่นมากครับ
เออ ใช่ใช่ใช่ก็ไอจริงๆผมก็ชอบฉากเปิดอย่างนะมันเหมือนว่าแบบตัวพระเอกมันได้รับภารกิจไปช่วยเหลือตัวประกันอะไรเงี้ยมันจะมีขึ้นภารกิจเลยข้างล่างอะมุมซ้ายจออะ
อืม ใช่
เออก็ภารกิจก็ไปช่วยไอตัวไอดอลนั่นแหละอืมประมาณนั้นแต่ว่า ก็ตามนั่นแหละมันเป็นความฝันเฉยๆเออแล้วก็
ใช่ความฝันเฉยๆ ครับผม แล้วก็ต่อมาเนี่ยคือหลังจากที่พระเอกก็ตื่นเนาะแล้วก็ที่ผมบอกไปคือแกก็เจอกับน้องสาวแหละแต่ว่าณตอนนั้นเนี่ยคือแกพยายามที่จะหางาน
อืม เออ
ซึ่งช่วงหางานอ่ะมันก็มีโอ้ เป็นคดีเปิดเรื่องที่ค่อนข้างที่จะผมว่ามันค่อนข้างที่จะน่ากลัวนะเพราะว่า คดีตอนเปิดเรื่องเนี่ยในช่วงที่พระเอกกำลังหางานอยู่เนาะเขาก็แบบเหมือนกับตอนแรกเนี่ยก่อนจะเข้าห้องไปสัมภาษณ์งานเนี่ย เขาก็เหมือนเล่นกับเด็กคนนึงอยู่ แต่พอหลังจากที่แกลุกไปแล้วเนี่ยเพื่อที่เข้าห้องสัมภาษณ์อ่ะมันกลับมีผู้ชายคนหนึ่งเว้ย แบบเหมือนกับมาล่อลวงเด็กคนนี้ให้ออกไปซึ่งก็จริงๆแล้วก็ไม่ใช่ตัวผู้ปกครองหรือว่าผู้ที่มีความเกี่ยวข้องกับเด็กแต่อย่างใดคือง่ายๆคือมันลักพาตัวเด็กเว้ยซึ่งแบบ ผมเนี่ยดูซีรีส์กาบุจนจบแล้วเนี่ยผมรู้ว่าตั้งแต่ซีรีส์กาบุมาเนี่ยมันเริ่มมีความ dark ที่แฝงอยู่ในคาเมนไรเดอร์เนี่ยพอสมควรแม้ว่ามันจะไม่เล่าตรงๆนะแต่กาบุถือว่า
อืม
dark ใช้ได้แต่อันเนี้ยสำหรับเซตอะสำหรับตอนที่หนึ่งนะมันค่อนข้างที่จะเป็นหมัดตรงอะ ผมว่ามันมีความ dark ที่หมัดตรงมากกว่ากาบุอยู่พอสมควรเลยเกี่ยวกับไอ้คดีแรกเนี่ยลักพาตัวเด็กซึ่ง ตัวพระเอกของเราเนี่ยผมเรียกว่าเขาว่าบาคุแล้วกันนะ
อืมอืมอืม
คุณบาคุเนี่ย ก็วิ่งเข้าไปจะแบบว่าขัดขวางแต่ในขณะนั้นเองอยู่ๆก็ตามสไตล์คอนเซปต์ตัวละครนี้คือทุกครั้งที่แกจะทำความดีอ่ะมันมักจะมี เรื่องร้ายๆเกิดขึ้นกับแกซึ่งครั้งนี้ก็คือรถเว้ยรถเข้ามาชน
เออ อืมใช่ใช่ แล้ว
ซึ่งทีแรกผมอะไรนะดู
อืม เปล่าเปล่าที่จะพูดคือแล้วมันน่าสนใจตรงรถชนอ่ะแล้วแบบเปิดมาไม่มีคนเว้ย เออ
เออใช่ๆอันเนี้ยคือทีแรกผมคิดว่ามันเป็นแค่อุบัติเหตุธรรมดาที่แบบว่ามีคนขับเว้ยแต่ถึงขั้นที่แบบเปิดออกมาแล้วมันไม่มีคนน่ะเออคือถ้ามองย้อนกลับไปอะถ้าสังเกตนะรถมันน่ะไม่ได้ไอ้นี่นะถ้าเกิดว่าเป็นแบบรถที่แบบไม่ได้เข้าเกียร์นึกออกเปล่ามันจะรู้สึกแบบมันจะแบบไถตามเนินอะไรเงี้ยมันก็จะพุ่งตรงตามปกติมันจะมีเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาบ้างแต่ก็นิดเดียวเนาะแต่ไอ้รถเนี่ยถ้ามองตอนฉากกันดีๆอะมันเบนตามตัวพระเอกชัดๆเลยนะมันมีการเลี้ยวโค้งเลี้ยวซ้ายตามพระเอกแบบเหมือนเจาะจงเลยอะ
อืม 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 ใช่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 แต่ว่าฉากนี้
เออ ซึ่งเรื่องนี้
มันก็
ที่ฉากนี้ว่าไง
มันมี detail ย่อยๆหน่อยๆอ่ะจริงๆถ้าใครไม่สังเกตก็อาจจะนึกว่าเด็กมันโดนจับไปแล้วอะแต่ว่าเหมือนว่าสุดท้ายเด็กก็โดนก็ได้รับการช่วยเหลือจากผู้ปกครอง
ใช่
ประมาณนั้น
เพราะว่าตอนที่มันเกิดเหตุอะทุกคนมามุงไงเออมามุงเพราะพระเอกโดนรถชนทุกคนมามุงแล้วแบบไอ้ตัวคนร้ายมันก็เลยตกใจมันก็เลย
อืมใช่ใช่ใช่
ทิ้งเด็กไว้แล้วคุณแม่เขาก็เข้ามาพบเจอพอดีก็เลยแบบไม่เกิดเหตุการณ์ร้ายๆเกิดขึ้น
อืม น่าเศร้า อ่า
เออถึงแม้พระเอกมันจะเจ็บตัวหนักไปหน่อยแต่ก็
โอ้
ช่วยเหลือไว้หนึ่งชีวิตได้
โหเข้าไอซียูเลยนะก็เอ้ยเออหนักอยู่อ่ะ
<chuckles> ใช่ใช่ใช่ เออแต่ในขณะเดียวกันที่เรานึกว่าทุกอย่างเนี่ยมันจบไปแล้วก็ทำให้ผมพีคอย่างที่สองก็คือคดีใน Mask Rider Zeztz มันไม่ได้คดีที่มีเพียงแค่แง่มุมเดียวผมหมายถึงว่าแค่ในความฝัน มันไม่ได้แค่เหตุเกิดในความฝันมันมีการสืบสวนเรื่องลึกลับอะไรแบบเนี้ยซึ่งคุณตำรวจเนี่ยเขาเรียกว่า
อืม
black case เนาะเออคดีแบบลึกลับที่ไขปริศนายากไขปริศนาไม่ได้ก็มีการสืบสวนในโลกแห่งความเป็นจริงเหมือนกัน
อ่า
โดยจะมีการเปิดตัวละคร2คนนะครับนั่นคือเรียกว่าเป็นตำรวจนครบาลในการแผนกคดีลึกลับเนาะโดยคุณผู้ชายเนี่ยก็คือคุณฟูจิมิเทสึยะ
อืม อืม
แล้วก็มีคุณผู้หญิงที่ย้ายมาใหม่นะครับซึ่งชื่อว่านางุโมะ
อืม
นาสุกะ
นาสุกะนาคุโมะอ่า
ซึ่งสองคนนี้ก็จะมาเป็นเหมือนหน่วยตำรวจนะในโลกแห่งความจริงเพื่อจะสืบสวนพวกคดีลึกลับอะไรแบบเนี้ย
อืม อืมแต่ว่าจริงเหมือนตอนแรกตัวนากุโมะก็เหมือนจะไม่ค่อยเชื่อเหมือนกันเนาะเรื่องคดีแบบมันดูแบบเวอร์เวอร์ไอ้คดีความฝันอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
อืม
คือเธอผมชอบมากเลยไอตอนมันจะมีตอนที่ตัวพระเอกอะเวลามันเดินอะมันจะมีไอ้นี่ไอตัวร้ายที่เป็น Nightmare ที่เป็นผมไม่แน่ใจตอนนี้เขาเรียกว่าอะไรนะเออแต่ว่าเป็นตัวร้ายอะที่เป็นร่างมนุษย์อะมันจะชอบเดินสวนมาเว้ยจำได้ไหมเออมันจะมีฉากที่มันเดินสวนอะ
อ๋อ อ่าใช่ได้ได้
เออซึ่งเหมือนกับว่า คุณพี่เทสึยะเนี่ยเขาจะสัมผัสได้นะแบบโอ้ยมันมี Nightmare อยู่จริงนะหนูอะไรเงี้ยเออแต่แบบตัวคุณนาสึกะเนี่ยแบบเด็กใหม่ไงไม่เชื่อหรอกไม่เชื่อเรื่องนี้เรื่องลี้ลับอะไรพวกเนี้ยไม่เชื่ออะไรอย่างเงี้ยเออมันจะอารมณ์แบบเหมือนคนสัมผัสผีนิดนึง
อืม อืม ใช่ใช่ใช่ แล้วก็ ไปฉากที่ตัวพระเอกเนี่ยแบบเขาอยู่โรงพยาบาลแล้วอะไรแบบเนี้ยแล้วเหมือนว่าอาการตอนแรกเขานี่จะตุยแล้วอ่าแล้วเหมือนเขาแบบมันก็ตัดไปที่ฉากในโลกความฝันของแกอะ เออแล้วแบบแกเจอไอเนี่ยไอพวกเขาเรียกอะไรใน
อืม
Knightmare มันเราเป็นสัตว์ประหลาด
ไนแมร์ไนแมร์
รูปมันคล้ายๆปืนนิดนึงอ่ะหน้ามันอ่ะ
ใช่ใช่เหมือนดีไซน์จะมาจากตัวปืนอะนะเออ
เออ อืมเท่อยู่นะผมว่าเออ
ซึ่ง ใช้ได้ใช้ได้แล้วแบบโอ้โหมันยิงแบบเขาเรียกอะไรมันยิงกวาดเลยอะอารมณ์เหมือนผมว่า ดีไซน์ตัวละครตัวเนี้ยนอกจากเรื่องของดีไซน์เนี่ยเรื่องของ character มันก็ถือว่าใช้ได้นะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเลือดเย็นพอสมควรอะมันไม่อารมณ์แบบปั้งทีเดียวอะมันจะแบบมันไล่ยิงตัวพระเอกอะแบบว่าไล่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยผมแบบโอ้ก็
อืม
character ใช้ได้นะนายเนี่ย
อืมอืมใช่ใช่แล้วตรงแบบตรงส่วนสะโพกมันก็มีเข็มขัดด้วยนะเออ
อืม อันนี้เป็นทฤษฎีของผมเองนะก็คือสิ่งที่ไนท์แมร์มันกำลังทำอ่ะมันอาจจะไอ้นี่ป่ะ พยายามที่จะกดดันตัวของตัวพระเอกอ่ะให้ เขาเรียกว่าอะไรวะ เหมือนเวลาเราถ้าเป็นภาษาไทยเขาจะเรียกว่าไหลตุยอ่ะนึกออกไหม
อ่าใช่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 
เออ คือเวลาคนเราเนี่ยคุณเคยได้ยินทฤษฎีไหมเวลาคนเราที่เวลานอนหลับลึกๆอ่ะแล้วแบบทุกอย่างในร่างกายมันจะค่อยๆแบบผ่อนคลายนะมันทำงานช้าลงแต่ว่า เมื่อถึงจุดหนึ่งที่หัวใจเราทำการเต้นช้าลงมากเกินไปในขณะที่หลับอยู่อ่ะสมองเราเนี่ยมันจะทำการกระตุ้นโดยสร้างเรื่องในความฝันเป็นเรื่องที่แบบ เป็นพวกเรื่องเสี่ยงตายหรือไม่ก็เรื่องสยองอ่ะเพื่อกระตุ้นให้หัวใจเราอ่ะแบบเต้นให้มันหนักขึ้นอ่ะเพื่อที่จะปลุกเราให้ตื่นจากตรงนั้นอ่ะเพื่อไม่ให้ป้องกันให้หัวใจเราหยุดเต้นอันนี้ก็เหมือนกันผมว่าไอ้ไนท์แมร์เนี่ยสิ่งที่มันกำลังทำอ่ะผมว่าเหมือนกับว่ามันพยายามที่จะ
อืมอืม อืม
เนี่ยแบบอาจจะตรงข้ามกันนิดนึงคือมันพยายามที่จะกระตุ้นให้ตัวบาคุอ่ะกลัวสุดขีดอ่ะ เออแล้วแบบน็อกไปเลยอะไรแบบนี้นะนี่ที่ผมเป็นทฤษฎีของผมเองนะ
อืม อืมอืมอืม
เออ
อืม
แต่ในขณะที่ หัวใจเขาหยุดเต้นไปแล้วเนี่ยหมอมาปั๊มเนี่ยหมอมาปั๊มหัวใจแล้วในตอนนั้นเนี่ยบาคูก็ได้รับเข็มขัดมาแล้วกัน
อืมเขา
ผมขอข้ามมาเข็มขัดนิดนึงก่อน
อืม
คือตัวเข็มขัดเนี่ยมันเคยมีคนให้ความเห็นมาหลากหลายนะว่าทำไมเข็มขัดต้องไปอยู่ที่สายคาดเอวทำไมไม่ไปอยู่ที่ตัวใต้เข็มขัดเหมือนเดิม ซึ่งอันเนี้ยตอนที่แกใส่เข็มขัดเข้าไปอ่ะแล้วมันทำการซูมมาที่หัวใจว่ามันเต้นอีกครั้งหนึ่งอ่ะผมเลยแบบอ๋อ หรือว่าเข็มขัดนี่มันทำหน้าที่เป็นเหมือนเครื่องป้องกันหัวใจตอนที่ยามแกหลับด้วยวะเออเป็นไปได้นะอันนี้ผมเดานะ
อืมเป็นไป ได้เพราะว่า ไอ้ตรงตำแหน่งอ่ะคือมันใกล้กันเลยอ่ะเออเป็นตำแหน่งเดียวกันเลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ เออมันอาจจะเป็นแบบเครื่องป้องกันหัวใจเวลาแบบอยู่ในโลกของความฝันด้วยก็ได้นะเป็นไปได้อันนี้ผมเป็นทฤษฎีผมเอง
อืม อืมเออแต่ว่ามัน
อ่าแต่นี่ผมใช่แอดอูเล่าถึงฉากที่ได้เข็มขัดมาสิ
ครับก็ไอตัวบาคุเนี่ยตอนที่แกหนีไอตัวกันไนท์แมร์ผมขอเรียกชื่อนี้ก่อนแล้วกันนะไม่รู้มันชื่อนี้ป่ะไอไนท์แมร์ปืนอ่ะ
โอ้ชื่อเท่มาก
เออไม่รู้ชื่อนี้ป่ะนะมันเขาก็ไปเจอห้องนึงเว้ยแล้วเขาเปิดมาเนี่ยเขาก็เจอกับคนที่เรียกตัวเองว่า Agent Zero แล้วเหมือนแกจะแบบรู้ชื่อด้วยนะแบบผมว่ามันน่าจะมี
ใช่
something อะไรบางอย่างอ่ะเออ
อืม
เพราะว่าตัว
คือ
Agent Zero
อันเนี้ย เนาะเพราะว่าผมกับอูยังคุยกันอยู่เลยว่า
เขา พูด
Agent Zero อ่ะตกลงก็เป็นแค่ภาพในจินตนาการของในตัวบาคุหรือว่ามันมีชีวิตจริง
อืม อืมใช่ใช่เพราะว่าไอ้ห้องนั้นนะที่แกได้เข็มขัดมาเขาจะพูดว่ามันเป็นแบบ เออเหมือนแบบก้นเบื้องลึกในจิตใจของแกไอ้ห้องเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาแบบนั้น
ๆอ่า
แล้วตัวดีไซน์ห้องอ่ะมันจะอารมณ์แบบ เออใช้คำว่ามันสไตล์อะไรดีวะมีความแบบเหมือนห้องนักสืบอ่ะเออ
เออเออใช่ใช่ใช่ไปห้องนักสืบแบบสไตล์แบบเหมือนเชอร์ล็อกโฮมอ่ะอย่างนั้นอ่ะ
อืมใช่ใช่ใช่แต่ว่าตัว Agent Zero เนี่ยเรายังไม่เห็นหน้าเขานะจะเป็นเห็นแค่แบบโครงคนเฉยๆ
อืม
อืมประมาณนั้น
ยังยัง ยังเขาเรียกว่ายังบังปกปิดตัวเองอยู่แต่ผมชอบใน
ยัง ใช่
character กันนะเพราะว่าแกมาด้วยอันนี้ป่ะเสียงของภาษาอังกฤษเออแก speak English มาเลย
อ่า ใช่ใช่ ใช่ใช่ Let begin อะไรประมาณนั้นอ่ะเออเออ
เออเจ๋งเจ๋งเจ๋ง
ใช่ใช่แล้วหลังนั้นก็บาคูเขาก็ได้ตัวเข็มขัดไปแล้วนะแล้วเอาไปสู้ซึ่งเพราะว่าเอาจริงอ่ะต่อให้ในโลกความฝันบาคูมันจะเก่งแต่ว่าเหมือนว่าถ้าเป็นร่างมนุษย์แกก็สู้ไอ้พวก Nightmare ไม่ได้เออแกก็เลยต้องแปลงร่าง
ใช่แต่ว่าได้เข็มขัดมาแล้วนี่คือแบบโห
อืม
โคตรต้องบอกว่าพลังนี่คือแบบโชว์เต็มที่อ่ะผมว่าอารมณ์มันเหมือนเป็น bodysuit แบบผมคิดว่าคล้ายๆกับ bodysuit ของทิชาร่าเออ
อืมอืมจะแบบ
เออแบ็คแพนเทอร์อ่ะ
มีแสง อืมใช่ใช่
ใช่อารมณ์เหมือนกับว่ามันแบบซึมซับแรงของอีกฝ่ายแล้วก็เอามาใช้อ่ะนะเออมันจะมีการซูมไม่เห็นว่ามันมีแบบส่วนของกล้ามเนื้อแบบว่าตามแขนตามขาของชุดอ่ะนะเอออะไรมันเนี่ยผมแบบเออมันเจ๋งดีเว้ย
ผม อืมอืมอืมแล้วผมชอบไอ้ฉากนี้ว่ะฉากที่ตัว บาคุเนี่ยแกต่อยไอ้ตัวกัน Nightmare เนี่ยแล้วมันทะลุไปแบบเพราะว่ามันเป็นโลกความฝันแกไงแกสามารถต่อยมันจนแบบไปข้ามน้ำข้ามทะเลโดนฟ้าผ่าอะไรเงี้ย
ใช่แล้วใช่แล้วก็กลับมาที่เดิมนี่
เออ เออใช่ใช่ใช่แต่ว่าที่ผมสนใจคือตอนไอ้กัน Nightmare เนี่ยมันตุยเนี่ยมันเป็นผีเสื้อเออ
อืม
มันก็ดูไอ้นี่ดีนะเพราะว่าจริงผีเสื้อเนี่ยมันสื่อได้หลายความหมายใช่ปะแต่ในความหมายหนึ่งอ่ะมันคือเรื่องไอ้เนี่ยการเวียนว่ายตายเกิดอ่ะเออ
ใช่ใช่
แต่จริงมันมีความเออนั่นแหละผมอยากรู้เขาจะเอามาเล่นยังไงหรืออะไรประมาณนั้น
ใช่แล้วครับ ก็คือไอตัวผีเสื้อที่ไอ้อูบอกเนาะผีเสื้อเนี่ยถ้าใครคุ้นเคยกับอนิเมะอย่างบีสเนี่ยมันก็จะมีอะไรนะผีเสื้อยมโลกเนาะเพราะว่าอย่างที่ไอ้อูบอกไปผีเสื้อเนี่ยมันเชื่อมโยงเกี่ยวกับ
อืม
ชีวิตและความตายเออ
อืม
ซึ่งในเชิงความฝันเนี่ยหรือว่าผีเสื้อแห่งฝันเนี่ยมันจะบ่งบอกถึง การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เออการเติบโตหรือว่าหมายถึงชีวิตใหม่อะไรอย่างเงี้ยแต่ที่อูสงสัยมากไปกว่านั้นก็คือมันจะมีการเวียนว่ายตามความหมายแฝงมันจริงหรือไม่นั่นก็คือ
อืม อืม
Nightmare ตัวเนี้ย ผมไม่แน่ใจว่ามันเกิดจากอะไรนะเพราะตอนนี้ยังไม่เฉลย
อ่าใช่ใช่
มันเกิดขึ้นจากอะไรไม่รู้แต่ว่าเมื่อมันถูกชำระล้างหรือจัดการไปแล้วเนี่ยต้องกลายเป็นผีเสื้อเนี่ยแล้วมันบินหายไปคือมันจะกลับไปยังที่ต้นกำเนิดของมันหรือไม่ก็อาจจะกลายเป็นสิ่งอื่น ที่คือสู่ต้นกำเนิดแล้วกลายเป็นสิ่งอื่นเพื่อใช้ชีวิตของมันต่อไปในโลกแห่งความฝัน
อืม
หรือ จะยังไงต่อหรือไม่อาจจะผมอาจจะคิดมากเกินไปก็ไม่ทิ้งประเด็นอะไรหรือหายไปเลยแค่นี้
ไม่ก็ คิดแบบฮาหน่อยก็เอามาย้อมอีกรอบเพราะว่ามันเวียนว่ายตายเกิดมาใหม่อะไรอย่างงี้
เออ
เออ
มันขึ้นอยู่กับว่าผมว่ามันขึ้นอยู่กับตัวของ Nightmare ว่ามันเกิดมาได้ยังไงถ้าสมมติว่าใกล้เคียงนะตอนเนี้ยอย่าง
อืม
No One เนี่ยสมมติ No One ของโกจูเจอร์นะ
อืม
โนวันมันเกิดขึ้นมาจากการที่เป็นเหมือนความปรารถนาหมายถึงว่าก้อนพลังงานความปรารถนาเนาะที่ไม่มีร่างกายแต่มันต้องใช้มนุษย์เนี่ยเป็นพาหะในการสร้างร่างกายทีนี้
อืม
Nightmare ล่ะมันใช้อะไร
อืม
มันเกิดมันกำเนิดขึ้นมาได้ไงนั่นคือคำถามเนาะ
อืม
ต้องรอดู
ถ้าดูจากดีไซน์เป็นปืนมันอิงจากสิ่งของอะไรอย่างงี้ไหมมันอาจจะต้องแบบมีสื่อเป็นสิ่งของเปล่าอันนี้ไม่รู้เหมือนกัน
ผมนึกถึงไอ้นี่ขึ้นมาเลยอ่ะปีศาจในเรื่อง
อืม ผีอะไรวะวิญญาณ
Chainsaw Man อ่ะ
อ๋อเออ
ปีศาจที่เกิดขึ้นจากความกลัวถ้าคุณกลัวปืนมันก็จะมีปีศาจปืนอะไรเงี้ย
เออ เออใช่ใช่พอลองคิดถ้าสมมุติอะอันนี้ผมไม่รู้ว่ามันชื่อนี้ป่ะนะถ้าชื่อกัน Nightmare Nightmare แปลว่าฝันร้ายอาจจะเกิดจากฝันร้ายของใครสักคนที่กลัวปืนอะไรอย่างงี้ป่ะเออ
เออเป็นไปได้นะ
เออเอออะไรประมาณนั้น
มันก็ตรงตัวดีนะ
อืมอืมอืมใช่เพราะว่า
อีกประเด็นหนึ่งในตอนท้ายที่ค่อนข้าง
อืม
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะค่อนข้างที่จะเซอร์ไพรส์เหมือนกันเพราะว่า <laughs> คุณไอเนี่ยสารวัตรตำรวจเนี่ยหรือว่า
เทสึยะ เออ
คุณเทสึยะเนี่ยได้มาเจออันนี้เว้ยตัวบาคุที่กำลังนอนอยู่แล้วแกลุกขึ้นมาพร้อมมีเข็มขัดด้วยตกใจอยู่มีเข็มขัด
เออใช่ใช่ เออ เออผมชอบเสียงกรี๊ดแกว่ะเปิดมาแบบกรี๊ดกรี๊ดแตกเลยอะเออ
แล้วแบบพอซูมไปที่หน้าห้องอ่ะแกแอบดูอยู่เว้ยแบบโอ้มันรู้ความจริงกันเร็วขนาดนั้นเลยเหรอหรือแบบยังไงวะ
เออ เออใช่ใช่แต่ว่าก็มีไอ้ตัวนั้นน่ะไอ้ตัวพี่หัวดำขาวที่เป็นคนอ่ะเดินผ่านมาด้วยนะ
เออ ใช่
อืมไม่รู้แกจะแบบอะไรยังไงเหมือนกันนะ
ใช่ๆมันมีความแปลกอย่างหนึ่งคือตอนนั้นแกเหมือนจะโชว์ว่าเหมือนโลกแห่งความฝันกับโลกแห่งความจริงอ่ะมันมีความเชื่อมโยงกันอยู่โดยที่แบบเหมือนแกจะผลักตัวแจกันให้มันล้มอ่ะซึ่งทีแรกผมนึกว่าอ๋อมันจะโชว์ให้เห็นว่าถ้าทำอะไรโลกแห่งความฝันหรือโลกที่แกอยู่เนี่ยมันจะเกิดขึ้นโลกแห่งความจริงด้วยแต่พอตัดภาพมาแจกันมันก็ยังอยู่บนโต๊ะว่ะมันไม่เกิดอะไรขึ้นก็เลยแบบเอ๊ะยังไงกันแน่วะ
อืม อืม อืม
อีกอย่างที่ชอบก็คือทฤษฎี
ใช่
เขาเรียกว่า lucid dream เหรอ
เออใช่ lucid dream ไอ้ความที่เราสามารถคุมฝันได้อะเออ
ฝันที่แบบรู้สึกว่าตัวเองฝันน่ะคือเรารู้อยู่ว่าเราฝันอยู่อ่ะอะไรแบบเนี้ยซึ่งอันนั้นคือ concept ของ ตัวของ Rider Zeztz เลยนะ
อืม ใช่
Lucid Dream Lucid Dream
ใช่ใช่
ซึ่งหลังจากที่ดูจบแล้วเนี่ยทำให้ผมได้ถูคิดทฤษฎีหนึ่งขึ้นมาได้ว่า หรือว่าจริงๆแล้วบาคุมันอาจจะไม่ได้โชคร้ายวะแต่ว่า อย่างไอตัวรถเนี่ยที่มันไร้คนขับอะแต่เราก็เห็นอยู่ว่ารถมันเลี้ยวตามไอตัวบาคุได้เนาะ
อืม
หรือว่าจริงๆแล้วตอนนั้นเนี่ยมันก็คงเป็นฝีมือไนท์แมร์นี่แหละ
อืมเป็นไปได้เป็นไปได้
แต่คำถามคือทำไมไนท์แมร์มันต้องปองร้ายตัวบาคุทุกครั้งที่มันทำความดีวะ
ซึ่ง เออเออจริงอาจจะเกี่ยวกับเรื่องนี้ป่ะตัวน้องสาวบอกว่าบาคุมันเกิดใต้ ดาวโชคร้ายไอ้ดาวนั้นน่ะอาจจะมีจุดเชื่อมอะไรบางอย่างแล้วทำให้บาคุมันโดนเล็งเล็งจ้องจะเล่นนะ
เออ
เออ
เออนี่เขาเรียกว่าไปสายนี่ละสายมูละสายไสยศาสตร์แบบมีคำนวณฤกษ์ว่าคนนี้เกิดฤกษ์นี้ต้องเป็นคนที่แบบมีความโชคดีอะไรแน่แต่ว่า
ไสยศาสตร์ เออ เอออาจจะแบบ
เรื่องโชคร้ายของบาคูเนี่ยมันไม่ใช่สายมูนะครับมันคือเรื่องจริงเพราะว่าผมไปเช็คประวัติแกมาแล้วนะครับมีการแกะมาแล้วประวัติแกนี่ตอนอายุ13ปีนี่แกโดนโอ้โหมีทั้งโดนฟ้าผ่านะครับโดนฉลามกัดพีคสุดคือโดนอุกกาบาตตกใส่
อืม
หรือถ้าใครดูในเรื่องไรเดอร์กาบูเนี่ยก็ยิ่งกว่านั้นอีกเลยโอ้ตอนท้ายของกาบูที่แกปรากฏตัวเนี่ยแกโดน
เออ
UFO นะครับยิงลำแสงใส่แต่แกก็ไม่ตุยนะครับแบบ
อืม
ความโชคร้ายแกนี่คือแบบไม่มี
อืม
unlimited เลย
อืมใช่แบบเหมื
อะไรก็เกิดขึ้นได้
อนพี่เหมือนพี่เรียวทาโร่ใน DNO อ่ะโชคร้ายโชคร้ายแต่เรียวทาโร่ยังไม่เคยโดน UFO นะ
ใช่ไม่เคยโดนอุกกาบาตตกใส่ด้วยอันนี้คือแบบเกินเบอร์อีกระดับหนึ่งเลยอ่ะ
อืม อืมประมาณนั้นประมาณนั้นพูดถึงตัวอย่างตอนต่อไปก็จะมีฉากโชว์มอเตอร์ไซค์อ่ะก็เท่ดิมอเตอร์ไซค์
ครับผม ใช่
อืมอืม
ไอ้มอเตอร์ไซค์นี่ทำให้ผมนึกถึงไฟเลยเนี่ย
เออใช่มันแปลงเป็นหุ่นได้อะนะเออก็โอเคอ่ะแบบ มอไซค์แบบแปลงหุ่นนี่ผมว่ามันเท่อยู่แล้ว
ใช่เดี๋ยวเรารอดูกัน
เอ้ยแล้วอย่างงี้ เออเหมือนงี้เหมือนแกขี่เพื่อนไหม
เออ
เอ้ยเดี๋ยวไม่สิ
เอาจริงๆนะถ้าคุณไม่เปิดประเด็นเนี่ยผมก็ไม่คิดหรอกโอ้
เออ ใช่ใช่ใช่ประมาณนั้นประมาณนั้นเดี๋ยวค่อยดูตอนที่สองจะเป็นไงอยากรู้คนที่มันโดนขี่มันจะเป็นยังไงวะเออ
แต่ ใช่อันนี้ ใช่แล้วอันนี้โอ้ต้องบอกตรงๆว่ามันน่าสนใจจนแบบผมกับอูเนี่ยต้องรีบมาทำแบบว่าตั้งแต่เนิ่นๆนะครับเพราะว่ามันน่าสนใจจริงๆเราไม่ได้ไฮอะไรกับแบบนี้มานานแล้วสำหรับ
อืม
Lady Sider นะ
อืมอืม ครับ
ก็คลิปนี้นะครับก็มีประมาณเท่านี้นะครับถ้าเกิดว่ามีคำพูดไหนแบบตะกุกตะกักหรือว่าข้อมูลผิดพลาดเนี่ยก็ขออภัยนะครับเพราะที่ผมบอกไปเนาะว่าเราเนี่ยเร่งรีบมาอัดเพื่อจะพูดคุยนะครับแลกเปลี่ยนกันให้คุณผู้ชมเนี่ยได้รับฟังเนาะแล้วผมจะดีใจมากๆเลยถ้าเกิดว่าเราเป็นแฟนไรเดอร์ของช่องเราเนี่ยมาพูดคุยนะครับใต้คอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันว่าเอ้ยตอนแรกเนี่ยเป็นยังไงทฤษฎีนู้นทฤษฎีของผมเนี่ยคิดว่ายังไงกันบ้าง
อ่า เออ อ่า
เรามาแลกเปลี่ยนกันนะครับผมจะดีใจมากเลยผมจะตอบทุกคอมเมนต์อย่างแน่นอนสำหรับวันนี้นะครับผมแค่ดูไปก่อนนะครับเจอกันในตอนที่2ครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ